สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมษนะครับผมในเดือน เมษายนพ.ศ. 2564 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ข้อสำหรับไพ่ที่จับได้ของชาวราศีเมษในครั้งนี้ก็คือไพ่ใบนี้ครับ7ถ้วยนะครับผม ไพ่7ถ้วยนี้บ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาและดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีเมษได้อย่างไร ผมจะเอาดวงชะตาพื้นดวงก่อนว่าดวงชะตาพื้นดวงสำหรับชาวราศีเมษก็คือว่าชาวราศีเมษคุณเห็นไหมว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนช่างฝันช่างคิดเพราะฉะนั้นแรง เขาเรียกว่า แรงบันดาลใจของชาวราศีเมษจะค่อนข้างเยอะเป็นคนที่คิดอะไรประเจิดประเจ้อเป็นคนที่คิดอะไรค่อนข้างที่จะมีไฟค่อนข้างมากแรงบันดาลใจสูงเพราะฉะนั้นถามว่าตรงแรงบันดาลใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ มนุษย์เราเพราะถ้าเกิดมนุษย์เราไม่มีแรงบันดาลใจมนุษย์เรามาไม่ได้ถึงณบัดนี้หรอกมนุษย์เราที่คิดเครื่องบินคิดการประดิษฐ์รถยนต์ประดิษฐ์ มือถือประดิษฐ์ สมาร์ทโฟนประดิษฐ์อะไรต่างๆนานาหรือประดิษฐ์สิ่งที่มนุษย์เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้หรือแม้กระทั่งไปถึงดวงจันทร์ดาวอังคารได้เนี่ยมนุษย์เรามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า passion หรือว่าเรียกว่าแรงบันดาลใจก็ได้ด้วยคือผมจะบอกว่าการที่มนุษย์คิดอะไรได้ถึงระดับนี้ได้เนี่ยแล้วก็สร้างสรรค์ทำเขาเรียกว่าดำรงเผ่าพันธุ์มาถึงทุกวันนี้เพราะอย่างเดียวก็คือความทะเยอทะยานหรือแรงบันดาลใจ passion ทำในสิ่งที่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ ราศีเมษเนี่ยถามว่าทุกๆราศีเนี่ย ราศีไหนมีแรงบันดาลใจหรือความทะเยอทะยานความที่แบบว่ามีไอเดียหรือแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้เนี่ยสูงที่สุดก็คือราศีเมษนะครับผม ราศีเมษเนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นแค่ความเพ้อฝันให้กลายเป็น ความเป็นจริงได้ ดีมากๆเพราะฉะนั้นถามว่าราศีที่จะรวยได้ง่ายราศีที่จะรวยได้เร็วราศีที่สามารถจะเจริญรุดหน้าไปไกลกว่าเพื่อนได้เลยก็คือราศีเมษถามว่าราศีทำไมถึงรวยทำไมถึงสามารถพัฒนาไปได้ไกลและพัฒนาตัวเองได้ดีเพราะว่าแรงบันดาลใจครับผมไอเดียหรือว่ากู๊ดไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแต่ข้อเสียในการที่มีแรงบันดาลใจสูงมากก็คือภาพบางครั้งเขา ไปสูงเนี่ย บางทีถ้าเกิดโดนขัดหรือว่าโดน คนที่ไม่หวังดีทุบลงเช่นบอกว่าแกมันอย่างงู้นแกมันอย่างนี้บางทีเนี่ยถ้าเกิดบางคนผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะบางคนที่นอยง่ายหรือเป็นโรคอารมณ์แบบ คือขึ้นง่ายลงง่ายเนี่ยที่ไม่ได้ฝึกจิตใจมามากพอเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษอาจจะ ลงมาคือคำว่าลงคืออะไรอย่างเช่นว่าเขาเป็นคนที่มีผลกระทบต่อ คำยั่วยุได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าราศีเมษขึ้นเร็วและลงเร็วครับผมจะบอกไว้ก่อนขึ้นเร็วและลงเร็วคือ บางทีเนี่ยคุณอาจจะ พอไพ่นี้คือ คิดอะไรก็คิดไว้สูงแต่ล้มเลิกเนี่ยก็ล้มเลิกได้ง่ายเพราะราศีเมษยังบอกว่า hyper ครับ ผมจะใช้คำว่า hyper เพราะว่าเป็นคนที่คิดอะไรแล้วไวมากสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ไวแต่เวลาที่คุณจะทิ้งมันเนี่ยคุณก็ทิ้งมันได้ง่ายเช่นกันหรือบางคนอาจจะไปต่อแล้วก็ไปไม่สุดแล้วก็ทิ้งมันกลางคันก็เป็นไปได้นี่คือจุดอ่อนของชาวราศีเมษถ้าเกิดโดนคนเบรกก็อาจจะหยุดได้เพราะฉะนั้นผมจึงเตือนสติชาวราศีเมษไว้ว่าถ้าคุณฝันอะไรและคิดว่ามันแน่นอนสำหรับคุณแล้วเนี่ยอย่าหยุดทำให้มันสุดถ้าคุณคิดว่าแน่นอนนะทำให้มันสุดไปเลยอย่าหยุดเพราะไพ่นี้แปลไปได้ว่ามีแรงบันดาลใจที่แรงกล้าแล้วก็ถามว่าคุณเห็นไหมว่าถ้วยทั้งหมดเนี่ย คุณสามารถเลือกทางได้หลายทางและอย่างหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จแต่ไม่ลงมือทำสักทีถ้าเกิดชาวราศีเมษนี่ไม่ได้ทุกคนนะถ้าเกิดคุณถ้าชาวราศีเมษส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะทำอะไรแบบทุบกำปั้นว่าจะทำให้สำเร็จได้สักอย่างหนึ่งแล้ว ทำลงไปเลยแล้วคุณจะร่ำรวยคุณจะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกถ้าคิดจะเอาทางธรรมก็ได้แต่ผมจะบอกว่าชาวราศีเมษส่วนใหญ่เนี่ยมักจะประสบผลสำเร็จทางโลกมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าคุณมีใช้ทางธรรมเข้ามาประยุกต์ด้วยคุณจะยิ่งประสบความสำเร็จนี่คือดวงพื้นดวงอย่างหนึ่งคือชาวราศีเมษอาชีพที่เหมาะคืออะไรอาชีพที่เหมาะก็คืออาชีพเกี่ยวข้องกับทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นผู้นำเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับด้านศิลปินแต่ศิลปินในที่นี้คือคุณต้องเป็นแนวหน้านะเป็นแนวหน้าหรือแสดงศักยภาพตัวเองออกมาเป็นผู้ที่ใช้ศักยภาพของตัวเองในการ เฉิดฉายรัศมีของตัวเองออกมาอันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะ พูดตรงๆก็คือชาวราศีเมษทำอาชีพได้หลายร้อยรูปแบบมากและคุณจะเป็นแนวโน้มคุณจะมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้นำกลุ่มหรือเป็นผู้นำที่สามารถเป็นนำนวัตกรรมหรือคิดค้นอะไรแนวใหม่ออกมาได้คือไอเดียใช้ไอเดียเราพูดง่ายๆใช้ไอเดียในการที่จะเป็นศิลปินในที่นี้คือคิดนวัตกรรมใหม่ๆออกมานะครับผมแล้วส่วนเรามาดูอดีตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีแรงบันดาลใจในการคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆหรือมีไอเดียทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้ง คือชาวราศีเมษส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เร่าร้อน เสน่ห์แรง นะครับผมเป็นคนเสน่ห์แรงเป็นคนที่ และที่ผ่านๆมาคุณก็เป็นคนแบบนี้ด้วยเป็นคนที่ hyper เป็นคนมีชีวิตชีวา happy ร่าเริงเสน่ห์แรงนะครับผมเพราะที่ผ่านมาคุณจะเป็นคน popular ในวงการสังคมมากๆแต่บางคนไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วเพราะฉะนั้นฉับฉวยก็อาจจะเป็นไปได้คือคิดอะไรแล้วเนี่ยล้มเลิกง่ายครับผมแต่คุณจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆเสมอนะสำหรับชาวราศีเมษแต่ข้อเสียใบนี้คือความฉับฉวยความที่ทำอะไรแล้ว ใช้คำว่าแบบ สมมติคุณอาจจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งแล้วคุณทำไม่ไหวเพราะว่าคุณจับหลายอย่างมากเกินไปก็เป็นได้เพราะเห็นไหมว่า คุณมีถ้วยที่ เลือกมากเกินไปแล้วคุณไม่รู้จะเลือกอันไหนดีเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งให้เพียงพอและที่ผ่านๆมาคุณก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีความ popular ในวงการสังคมอย่างที่ผมบอก มาดูไพ่ใบที่2คือช่วงปัจจุบัน นั่นคือช่วงอดีตกับ ดวงพื้นดวงนะครับมาดูช่วงปัจจุบันเนี่ยคือคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่เป็น ผู้ใหญ่กว่าโดยเฉพาะผู้หญิงพูดง่ายๆคือชาวราศีเมษอาจจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าหากเป็นผู้ชายถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งกล้ามากๆชี้นิ้วสั่งผู้ชายได้นะครับผมไม่ว่าผู้ชายจะเก่งมีกล้ามาจากไหนคุณจะชี้นิ้วสั่งได้หมดแล้วก็ควบคุม ผู้ชายหรือพลทหารระดับสูง ก็ยังต้องกลัวคุณนี่คือใบผู้หญิงถ้าเกิดคุณเจอระดับสูงกว่าทำไงระดับสูงกว่าคุณจะรู้วิธีการรับมือกับพวกเขาได้อย่าง แน่วแน่รับมือพวกเขาได้อย่าง ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นใหญ่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามได้อย่างดีเพื่อคือดวงที่มีผู้หญิงส่งเสริมหรือดวงนารีอุปถัมภ์และอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้คุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่างมากมีความสุขสบายในหน้าที่การงานและมีไอเดียใหม่ๆเพราะไพ่ เห็นไหมว่าเป็นไพ่ไอเดียทั้งสองแล้วอย่างคือท้องฟ้าสีทองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่างมี ประสิทธิภาพนะครับผมก็คือเป็นไพ่ที่ดีทั้งสองใบแล้วปัจจุบันไม่ต้องกลัวความกังวลในเรื่องของการงานให้คุณตั้งใจทำงานไปเถอะแล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเบื้องบนบางคนอาจจะได้รับการสนับสนุนจากเทพเจ้าก็ได้เช่นมีเบื้องบนคอยสนับสนุนคุณหรือเบื้องบนในที่นี้เนี่ยคือเบื้องบนสวรรค์นะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีผู้ใหญ่อย่างที่ผมบอกช่วยสนับสนุนถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะ รุ่งไปเลยก็ได้สำหรับชาวราศีเมษในการที่จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนที่บางทีคนสนับสนุนอาจจะไม่มีแต่คุณเป็นคนที่หาคนสนับสนุนมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองว่าเขาเห็นในตัวของคุณว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับผม มาดูไพ่ใบสุดท้ายในอนาคตคุณอาจจะต้องเหนื่อยในการสร้างอาณาจักร คืออะไรอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะเช่นคุณอาจจะไปทำอะไรบางอย่างแล้วเป้าหมายของคุณเนี่ย อาจจะตั้งไว้สูงเพราะความทะเยอทะยานของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ตั้งความทะเยอทะยานไว้รุนแรงมากสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าในอนาคตถ้าหากคุณตั้งเป้าหมายไว้สูงนี่ คนตั้งเป้าหมายไว้สูงนะคือคุณอาจจะต้องฝ่าฟันอีกเยอะสำหรับชาวราศีเมษแต่ไพ่ใบนี้เป็นผู้หญิงนะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะต้องลุยหนักหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นชาวราศีเมษที่เป็นผู้หญิงคือต้องลุยหนักหน่อยคือคุณอาจจะเป็นคนเก่งชาวราศีเมษผมยอมรับเลยว่าเป็นคนเก่งมากแล้วก็ลุยเก่งมากๆเลยแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ท้องฟ้าของเขาเป็นท้องฟ้าที่ต้องใช้อารมณ์อย่างเกรี้ยวกราดเป็นคนที่ต้องมีความเครียดสูงมีความกดดันสูงบางคนเป็นหัวหน้าองค์กรบางคนเป็นผู้ต้องใช้สมองบางคนอาจต้องใช้กำลังพ่วงกับสมอง เพราะฉะนั้นถามว่าให้ระวังโรคเครียดโรคประสาท ให้ดีสำหรับในอนาคตถ้าหากใครที่ใช้ความเครียดความคิดเยอะๆและส่วนไพ่วันนี้คือตอนนี้คุณกำลังมีงานเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็คือต่อไปคุณอาจจะต้องรับงานหนักหน่อยสำหรับชาวราศีเมษแต่ว่าก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าถ้าหากมีงานมาสำหรับชาวราศีเมษบางคนถ้าไม่มีงานเลยเข้ามาเนี่ย ทุกข์สำหรับชาวราศีเมษเพราะเป็นราศีต้องคลุกอยู่กับงานแล้วจะมีความสุขก็แนะนำให้ทำงานที่รักนะครับผมถึงจะมีความสุขได้ก็คืองานที่บางครั้งอาจจะเห็นตัวเงินเยอะแต่คุณไม่ได้มีความสุขกับมันเลยก็ไม่ค่อยเป็นผลดีกับชาวราศีเมษเท่าไหร่ก็ทำงานที่รักด้วยและได้เงินแล้วก็อย่างหนึ่งคือสร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้กับโลกใบนี้จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับชาวราศีเมษมากๆก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน เมษายนพ.ศ. 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผมใครจะดูลายมือหรือจะดูไพ่ยิปซีหรือจะดูทั้งสองอย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ติดต่อทักไลน์ดีที่ผม ทิ้งก็อยู่ตรงไลน์ดีไลน์ดีที่ผมทิ้งก็อยู่ตรงด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างข้อความนะครับผมก็ทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ใต้คลิป YouTube นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับก็ทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ วิธีการทักเข้ามาก็ปกตินะครับผม ก็ทักเข้ามาแล้วก็ส่งว่าสวัสดีหรือว่าส่งสอบถามรายละเอียดเข้ามาผมก็จะส่งรายละเอียดให้คุณบางคนถ้าเกิดทักกันไม่รู้เรื่องเช่นทักตอบโต้กันไปแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยบางครั้งผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไปหาคุณนะครับผม ก็โทรไลน์ไปหาคุณมันมีอะไรก็โทรไลน์ไปหา คุณนะครับบางท่านอาจจะเป็นฝ่าย เป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์จากผมก็บางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็หวังว่าบางท่านน่าจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไปนะครับผม แต่ว่าผมจะบอกว่าวิธีการดูก็ผมจะดูให้คุณผ่าน speakerphone ทางโทรไลน์นะครับผมมีอะไรก็ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์นี่คือวิธีการดู ลายมือไพ่ยิปซีผ่านทาง ไลน์นะครับผมมันจะเป็นการดูดวงผ่านทางตัวไลน์แต่ไพ่ยิปซีกับลายมือนะครับผม ก็มีอะไรก็ speakerphone ทางโทรไลน์ นะครับผมนี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานจะมีดูอยู่2แบบด้วยกันคือลายมือไพ่มีดู VIP กับดูแบบธรรมดา VIP เป็นอย่างไรธรรมดาเป็นอย่างไร VIP จะมีการดู4อย่างด้วยกันลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงตัวเลขนะครับผมมีลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงตัวเลขนะครับผมก็ใครมีตัวเลขเบอร์ศัพท์มาจะให้ผมดูหรือตัวเลขบัตรประชาชนตัวเลข รถยนต์ตัวเลขอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะครับผมเลยให้เปลี่ยนดวงเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรต่างๆนานาให้ผมดูเบอร์โทรศัพท์ใครหรือตัวเบอร์โทรศัพท์ของคุณก็มาให้ผมดูได้ที่ VIP นะครับผมที่สำนักงาน ก็แต่ผมไม่ได้เป็นคนหาเบอร์ให้นะครับผมบอกก่อนว่าผมจะเป็นคนที่แก้ไขดวงให้คุณโดยดูตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แนะนำแหล่งหาแล้วก็ตัวเลขอะไรที่เหมาะกับคุณคุณควรเปลี่ยนเป็นแบบไหนหรืออาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยเหมาะกับคุณอยู่แล้วก็นี่คือวิธีการดูโดยศาสตร์ตัวเลขแล้วส่วนวิธีการดูโหงวเฮ้งก็มีโหงวเฮ้งของใครมาให้ดูหรือว่าโหงวเฮ้งตัวคุณก็มาให้ดูได้นะครับผมแล้วก็ลายมือพี่ซีแบบเต็มอัตราคือให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณแบบ VIP กันเลยนะครับผมเป็นโค้ชตัวต่อตัวให้กับคุณเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณ ก็นี่คือแบบ VIP ก็คือมีหลายคนมาดูกับผมว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศหรือบางคนเป็นคนที่มีหนี้มาก่อนเป็นคนบุคคลระดับใหญ่โตมากมายนะครับผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีหลายคนนะครับผม หรือบางคนก็อาจจะเป็นลูกจ้างเข้ามาก่อนนะครับผมเป็นดาราเป็นอะไรอย่างนี้ก็หลายคนที่เคยมีประสบปัญหาตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจไปหลายคนเรียบร้อยมากแล้วนะครับผมบางคนก็ได้รับการ การันตีให้ผมในทางที่ดีหลายคน นะครับผม ก็ จากคนที่เคย จากคนที่ ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับผมก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่านะครับจากที่ได้รับการคอมเมนต์การันตีมานะครับผม แล้วส่วน ผมจะแจ้งก่อนนะครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยที่มาดูกับผม เขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและจะยิ่งพัฒนาให้ยิ่งร่ำรวยขึ้นกว่าเดิมก็คือเขามีแรงใจที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผมก็คือหากคุณมีแรงใจที่พัฒนาตัวเองก็คือชีวิตแบบนี้ไม่เอาอีกต่อไปคุณจะยิ่งมีภาษีในการมาดูกับผมนะครับผมก็แจ้งไว้ก่อน ก็มีแบบนึงคือดูแบบธรรมดาที่สำนักงานใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีแล้วก็จำกัดเวลาอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็ นี่คือแบบธรรมดานะครับผมแล้วก็แบบ VIP อย่างที่แจ้งไปให้ฟังแล้ว ก็ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดติดตาม นะครับกดถูกใจให้ผม นะครับผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ ผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับก็ สำหรับใครที่กดติดตามกด Subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์เพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาไปใหม่ๆเรื่อยๆเพิ่มเติม เยอะๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเรื่อยๆ นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe เยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เขาเชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณ ในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมแต่วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ